สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการสาธิตติดตั้งตัว i-HHC Web Service ซึ่งตัว i-HHC Web Service นะครับจะเป็นตัวที่ใช้ในการเชื่อมต่อระหว่าง Application i-HHC นะครับ ไปยังฐานข้อมูลของหน่วยบริการ นะครับ ถ้าหากหน่วยบริการไหนที่ต้องการที่จะใช้ตัว Application ตัว i-HHC @Udonthani นะครับจำเป็นต้องทำการติดตั้ง ตัว i-HHC Web Service นะครับไว้ที่ตัว เซิร์ฟเวอร์ในฝั่งของหน่วยบริการ นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะมาเริ่มที่ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือทำการติดตั้งตัว โปรแกรม AppServ นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมจำลอง คอมพิวเตอร์นะครับให้เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ผมเลือกใช้ตัว AppServ นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัวที่ สามารถใช้งานง่ายนะครับ ติดตั้งง่ายแล้วก็ไม่ต้องปรับแต่งค่าอะไรเพิ่มมากมายนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้งานตัว i-HHC Web Service ได้เลย นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดนะครับตัว AppServ ได้จาก เว็บ นะครับของผู้พัฒนา AppServ นะครับก็คือตัว appserv network dot com นะครับซึ่งตัวที่ผมใช้ในการ สาธิตการติดตั้งในครั้งนี้ก็คือตัว AppServ เวอร์ชัน แปดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราจะได้ตัว AppServ นะครับ .exe เนี่ยตัวนี้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้การติดตั้งนะครับ โดยในการติดตั้งเนี่ย นะครับ เราก็ สามารถดับเบิลคลิกนะครับ หรือว่าคลิกขวา นะครับ แล้วก็รันเป็น แอดมินนะครับ หลังจากนั้นก็ ทำตามขั้นตอนในการติดตั้งก็คือ กด next ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ในการติดตั้งเนี่ยมันจะมีจุดที่สำคัญอยู่จุดหนึ่งนะครับ ก็คือในการเลือกแพ็กเกจ นะครับ หรือว่าตัว component ที่ที่จะลงของ AppServ เนี่ย ในกรณีที่ในเครื่องของหน่วยบริการนะครับ มีตัว MySQL Database อยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้าเป็น hosxp หรือ hosxp pcu เนี่ย ถ้าหากได้ทำการติดตั้ง MySQL มาไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ให้ติ๊กตัว MySQL ตรงนี้ออกนะครับ สำหรับ jhcis ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าต้องการติดตั้งก็คือติ๊ก MySQL Database ตรงนี้ออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กด next นะครับ ตัวนี้ก็จะถามในการติดตั้งตัว ที่จะใช้ ของตัว AppServ นะครับ ก็คือเป็น Windows C Plus นะครับของ Runtime นะครับ ใช้ในการรันของ AppServ นะครับ อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ ในส่วนที่ สอง ที่ต้องทำการตั้งค่าก็คือตั้งค่าตัว Web Service หรือว่าตัวตัวตัวที่เราจะตั้งเป็น Web Server นะครับ ในส่วนของ Server Name เนี่ยผม ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงค่าอะไรนะครับ ก็คือตัวเป็นใช้เป็น localhost นะครับ อีเมลนะครับ สามารถที่จะใช้เป็นอีเมลของเราได้นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ใช้ตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ตัว Apache เอช ที ที พี Port นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่จะใช้เป็นตัวที่กำหนดว่าเราจะใช้ตัวเว็บของ เอช ที ที พี เนี่ยใช้พอร์ตไหนนะครับ ซึ่ง default ก็คือจะเป็นพอร์ต แปดสิบ ถ้าหากเราต้องการเปลี่ยนก็คือสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ กด next นะครับ ก็รออให้มันติดตั้งเสร็จนะครับเมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือก Start Apache นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วน Start MySQL ไม่ต้องก็ได้นะครับ ก็คือติ๊กตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าตัว MySQL เนี่ยเราได้ทำการ Start ไปอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กด Finish นะครับ ก็รอให้ตัว Service ของ Apache ทำงานนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปทดสอบนะครับ ว่ามันทำงานจริงไหมนะครับ โดยเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Firefox หรือว่าเป็นตัว ไอ อี นะครับ หลังจากนั้นลองพิมพ์นะครับตรง address bar ว่า localhost นะครับ ถ้าหากมันขึ้นหน้านี้นะครับ แสดงว่าการทำงานของตัว AppServ ที่เราติดตั้งไปเนี่ยก็คือทำการรันได้ผลนะครับก็คือทำการติดตั้งสำเร็จนะครับ อันนี้เป็นการเตรียมเซิร์ฟเวอร์เพื่อที่จะติดตั้งตัว i-HHC Web Service นะครับสำหรับท่านที่ลงระบบปฏิบัติการเป็น Linux นะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งได้เช่นกันนะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ผมผมทำเป็นวิดีโอสาธิตเฉพาะการติดตั้งบน Windows ให้ดูก่อนนะครับ หลังจากที่เราทำการจำลองตัวติดตั้งตัวจำลองเว็บเซิร์ฟเวอร์เสร็จนะครับ ก็ทำการไปดาวน์โหลดนะครับตัว i-HHC Web Service นะครับ โดยสามารถดาวน์โหลดได้จากสองช่องทางนะครับ ก็คือช่องทางที่หนึ่งนะครับ ก็คือในกลุ่มตัวของ i-HHC at Udonthani นะครับ อาจจะเป็นไฟล์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับ ก็คือจะเป็น i-HHC Web Service เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ที่ปล่อยให้ทดสอบณปัจจุบันนะครับ หรือว่าช่องทางที่สองนะครับ ก็คือไปดาวน์โหลดได้ที่นะครับ เว็บไซต์ของอผมนะครับ ก็คือในเว็บไซต์ udonsoft ดอท คอม นะครับอาจจะมีเมนูให้ดาวน์โหลดตรงด้านขวามือตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดนะครับ เราจะได้ไฟล์ที่ชื่อว่า i-HHC Web Service นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เป็นไฟล์ zip นะครับ ก็ให้นำไฟล์ zip ตัวนี้ครับนะครับ zip ไฟล์ตัวนี้นะครับ copy ไปไว้ใน directory ที่เราทำการติดตั้งของ AppServ ครับ ก็คือมันจะอยู่ที่ drive C นะครับ AppServ นะครับ web นะครับ มาวางไว้ในนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการคลาย zip นะครับ ไว้ที่ เว็บตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นการติดตั้ง i-HHC Web Service เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่า i-HHC Web Service นะครับ เพื่อเชื่อมต่อไปยังฐานข้อมูลของ เอช ไอ เอส ที่เราใช้นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะสาธิตเป็นการตั้งค่าของตัว hosxp pcu นะครับ ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ i-HHC นะครับ ที่เราคลายซิปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เลือก เอช ไอ เอส ที่เราต้องการใช้นะครับ ก็คือของผมเนี่ยจะใช้เป็น hosxp pcu นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีไฟล์นะครับเข้าไปในโฟลเดอร์ include นะครับ include หลังจากนั้นทำการปรับนะครับ ปรับการตั้งค่าการเชื่อมต่อ ไปยัง Database ของ hosxp pcu นะครับ ซึ่งจะมี สอง ไฟล์ก็คือไฟล์ที่ หนึ่ง เป็น config จุด ini จุด php นะครับ เปิดโดยตัว text editor นะครับที่เราใช้งานนะครับ จะเป็น Notepad ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Sublime ก็ได้นะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ ก็ทำการนะครับ ก็ทำการตัวนี้ครับทำการตั้งค่าให้ชี้ไปที่เซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Database Server ของเรานะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็น หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือเป็นฐานข้อมูลของเครื่องนี้นะครับ username password นะครับ แล้วก็ database name นะครับ แล้วก็กำหนดแล้วก็ save นะครับ ไฟล์ที่ สอง ก็คือเป็นการกำหนดในกรณีที่มีการแยก image server ไว้ไว้คนละเครื่องนะครับ ก็ให้มาทำการแก้ไขที่ img underscore config จุด php นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาโดย text editor เหมือนกันนะครับ แล้วก็กำหนดตัวนี้ให้เป็นตัว ไอ พี ของ image server ที่เราใช้งานนะครับ ถ้าเป็น database เดียวกันกับฐานข้อมูลหลักก็คือใช้ตัวเดียวกันได้เลยนะครับทำการเซฟนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ลองทดสอบเข้าใช้งานในหน้าเว็บดูนะครับว่า localhost นะครับ แล้วก็ slash ihc นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าทำการติดตั้งตัว i-HHC Web Service สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะคลิปต่อไปนะครับ เราจะทำการทดสอบเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับจาก i-HHC นะครับแอปพลิเคชันมายังตัว i-HHC Web Service ตัวนี้นะครับ ว่าในการเราตั้งค่าใช้งานเนี่ยเราจะใช้งานยังไง ตั้งค่ายังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ